แล้วก็พิจารณาอย่างนั้น อารมณ์ประลมถอยหน้าถอยหลัง ตัวเองก็แจ้งชัดภายนอกภายทาวาภายนอกคนอื่นก็สิ้นสงสัย อัฏฐาเจวะทะเลนทาจาสัพเพมัจจุปรายนา ทางจนและมีเดียสว่านอกวานในม่านนอกเมืองในเมืองตะน้ำบนบกใต้ดินบนอากาศทุกคนหน้าเกิดมาแล้วแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแก่เก็บตายทอดทิ้งไว้ ทุกส่วนหน้าทั้งหมดแน่ นั่นแหละ ได้ยินได้ฟังเห็นอย่างนั้นที่ก็สังเวชสลดใจน้ำตาไหล มันขยันขึ้นไม่เลิกละ ล่วงไปถึงตี 2:30มีนายบาล8 คนมาจากบ้านเสียงลับ ถือง้าวเปียเบื้องซ้าย มาถึงแล้วก็ หัวหน้าว่าแถวหยุดวิทยาหัด ยกปลายดาบปลายง้าวขึ้น ง้าวปลายแหลม นั่นแหละ